แต่ว่าบ่ได้จกเลิกแต่ว่า
สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้สดๆครับรายการมะเดี่ยวพาชิมนะครับมื้อนี้กับเมฆกับเขาคือเขา สู่บอดสู่ ไทยแขกกิน
หลายคนสงสัยว่าเฮ็ดหยัง
ขอบคุณไก่จากพ่ออาชิตะชุมแพเนาะไก่บ้าน4ตัวหน่อยเนาะ ครับ
หมักไก่ปิ้ง
อันนี้มาไก่ปิ้งอันนั้นต้ม กุลบี ซุ้มอะไรซุ้มเชียงไหนต้มบ่เนี่ยพวกปีกพวกน่องย่างบ่เนี่ย
จิ้ม
เขาก็มาซื้อต้มพร้อมเขาด้วยล่ะ
เป็นไง
บ้านๆเลยครับบ่ได้ใส่หยังใส่แต่
ผมจะความใส่กูดิวะดิ ไอ้บีมันนี่เหรอ
ใส่แต่เกียร์ครับผมชูรส มักไว้ย่าง
แม่งเด้อครับ แม่งลงเด้อฟองนั่น
เอ้ยรุ่นนั้น
เจียมาไม่เพียมาไม่เพีย
ถุ งห่อน่ะพี่นนท์เอาถุงสวม
เดี๋ยวเลย มามามา
สามดิบตัวนี้
ไม่เพีย
เป็นไงปะ
อ๋อ ว่าไม่ได้เอาใส่ไก่
เอามา
โอ้ จะเสียบเนาะ กินแม่มดิบรอบเดียวกันมาเดียว
มันเหลียงอุ้ยเลยเด้ล่ะ
เพิ่นไปในกับเขาเดี๋ยวเพิ่นมีความสุขหลายเด้พี่น้องครับ นั่นน่ะ กินจังซั่นป๊าดคลิปเลี้ยวแม่ คนเข้าไปเบิ่งหยังก็รอกก็เดียวแทบเป็นแสนเลยแม่
เอาเบิ่งเสียนนท์กินเราเจ้
คนเมาก็มีหัวใจบ่แล้ว
เออ
ช็อตเด็ดมันอยู่ท้ายคลิปเนาะ
ว้าย
นี่แม่ แล้วคนเบิ่งบ่จบเด้ นี่เปิดให้พี่น้องเบิ่งจบๆก่อน นี่แม่ทางช่อง หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงคลิปเลียว นี่แม่ป้าคนเบิ่ง120,000แล้ว บัดนี้ เออ <laughs> เอาน้ำเมียงติดใส่มีน้ำไก่แตก
มีดใหญ่มีบ่
ฝากพี่น้องนะครับวันที่25นี่ นะครับ คนเมากับมีหัวใจเนาะ ทางช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับ อำนวยการผลิตโดยบอสโจยมบดินทร์ ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ศิลปินโดยพี่แมนมณีวัน ครับ โปรดิวเซอร์ทนายเอกิติศักดิ์
บู
พูดแล้ว
ได้ยังกินพี่น้อง
เรียบเรียงดนตรีโดย จินนี่ภูไทยพุ่นละอาจารย์จินนี่พุ่นละครับ
ว่าได้แก้แต่น้ำอีกอะ
MV กับบิวบองพุ่นแล้วผู้แต่ง
แก้แต่น้ำ2 ชั่วโมงอยู่ได้กินมั้เนี่ย
อาจารย์
บ่แล้วง่ายดอกแค่นั้น
นิกเซเลปีเห็นบ่เหรอ แม่นนี่เนาะ
กินนี่มันบ่
ผู้แต่งอันนั้นดนตรี ว่าผิดว่าถูก
ป้าดผมต้องว่าเจ้าของหิวข้าวตัวนี้สั่นพวกนั้น
เบาหวานขึ้นบ่
เบาหวานขึ้นเลยกินกาแฟหลายปานใดนี่
กินแก้ว
อีหลี แก้วหนึ่งบักใหญ่ดอก
ติดใจกาแฟสองว่ะ
โอ้ยต้มไก่เนาะพี่น้อง พวงตับเคียงในอยู่นี่เบิดเล่นบ่เนี่ย
นี่ละ
กินหมอนี่ล่ะมีแค่ไหน
อันนี้ขี้กระเตือกมันนี่
ไส้ไก่ ขอบคุณเสื้อสวยๆจากเฮียหน่อย หมอลำไอดอลหน่อยเนาะ แม่นบ่เนี่ย
แม่นครับ เอาคือฮ้อนมื้อนี้เอามื้อวานหนาว
โอ้มันฟงมันฮอดพี่เนาะ ฮ้อนจังได๋อากาศพอดีแล้วเนี่ย
วานหนาวไหม
วันหนาวอีหลี แล้วก็กลุ่มปิดครับพี่น้องครับ26ถึงวันที่3นะครับ9มื้อ900บาทครับ
ยืมเตาเจกุ้งมาไว้
3มื้อ
ไอ้
321บาทนะครับ
เตาเจกุ้งมา
อย่าง แฮมๆเนาะ
งาน
โว้ยมันนั่งอยู่นี่มันก็เปลี่ยนไปตลอด
เอาหมดผมคือบ่เถือกเอา
โอ้มาถึงจังได๋มันฟุ้งพางๆมาเถอะ เอากินแล้วยี่ได้เว้าสู่พี่สู่น้องฟังดอกว่าเป็นมื้อนี้เมนูอย่างนี้ก็ย่างกับต้ม
ต้มไก่
มื้อนั้นผัดเผ็ดกับอ้อมเนาะ
พ่อเอกเอื้อนพ่อเอกมากินมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นว่าเราบ่ได้กินดีมื้อก่อนเรา ถ่ายกิน
แต่ว่ามื้อเดียวได้กินลาบเป็ดฝีมือพ่อเอกไป ว้าย ผู้ใดคักก็ ล้อมงรถคันได้กิน คันได้เห็นซิมลาบเป็ดฝีมือพระเอก สุดยอดอีหลีเด้ มื้อนี้ ระบบแสงสีเสียง เวทีแล้วๆครับแสงสีหัก ซ่าเนี่ยเด้อพี่น้องครับเพราะว่าอุปกรณ์มันอยู่ในรถบรรทุกไฟครับซึ่งตอนนี้ รถมันเบรกแตกแล้วก็ซีลล้อหัว นะครับก็เลยซ่าเนี่ยหน่อยนึงมื้อนี้ นะครับ PSD เอาซ่อมอยู่ใน เมืองร้อยเอ็ดอยู่ครับ
มีดอันนี้มันสิบินตัวแม่ เดี๋ยวก็ได้ซื้อมีดแข็งๆมาให้
มันเป็นแขวตักแตนเบิดแล้ว
เออ สับดูกมันก็สิเป็นเรื่องเอาพอมัน
ไก่คือแม่
หมูดามเหล็กกันแม่
เห็นอยู่บิ๊กซีสีเขียนมันเดี๋ยวซื้อมาให้ สักสองดวง
คิดต่ออยู่เด้อ
ฮะ
คิดต่ออยู่เด้อ
จ้าจ้า เป็นตะฟันดีสนิท
โอ้
มันย่างไปย่างใช่ป่ะ
เตาเจ๊กุ้งมีอยู่ ครับ
เอ็นไฟกระแดงดีอยู่นั่น
มีฟืน
เคล็ดลับนี่คือสับตอนน้อยๆดิมันเข้าเคียงดิ
อันมันพอดีปาก มักพอดีปากพอดีคำ
บอสโจเรามักซดน้ำสองเที่ยเด้ คันนัวหลายมันก็ซดได้เที่ยเดียวแม่นบ่ เอาแบบสิบางแน่บ่บางแน่จังซี่นะ
มื้อนี้ใส่บักขามเปียก เพิ่นสั่งว่าบักขามดิบ บ่บักขามเปียกเด้ บักขามเปียก ใส่บักขามดิบก็ได้ ขามดิบตัวมันแซ่บไหม จังได๋ ใส่ขามเปียกก็ได้ดอก บักขามดิบอยู่รถก็มีหม่องหั่นนี่
เอา คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ อันนั้นให้อัพไปพร้อมบ่เนี่ย ลงไปพร้อม
โอ้ย เฮ็ดให้เลย
ขีดโฆษณาให้พร้อม เฮ็ดหน้าปกให้พร้อม
จัดเลย
โอ้
อย่าให้มายากฮอดพี่
พุ้นล่ะ
ให้กินกับพอแฮงแล้ว
<laughs> ถ่ายคลิปให้พร้อม ลงพร้อม เฮ็ดปกให้พร้อม ใส่คอนเทนต์ให้พร้อม
นั่นราคาเฮ็ด
เรียกตอนแซ่บๆ ไปให้เด้อซั่นเด้อ
เออ